อะไรถ่ายอะไร
โอ้ แล้ววันนี้เราอยู่ในทริปแสวงบุญกับพี่พงษ์
บุญช่วยหนุนนำด้วย
ไหน พี่พงษ์เล่าสิ
บุญช่วยหนุนนำ
หนุนพื้นก่อน
ให้
ไหนพี่พงษ์อธิบายสิว่าเมื่อกี้เราไปไหนมา
เมื่อกี้จริงๆไปกินเค้กใช่ไหมไปกินเค้กเสร็จปุ๊บไปอ้วน คลิปนี้อ้วน ก็คือเราไปกินเค้กมาแล้วก็ออกมาพบเจอจากฝนตก แล้วมันก็ค่อยๆตกหนักขึ้นเรื่อยๆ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 จนกระทั่งแบบ
อืม
เราก็ไม่คิดว่ากรุงเทพที่ว่าต่ำน้ำระดับน้ำทะเลอ่ะ มันจะต่ำไวขนาดนี้ ฝนตก15 นาทีก็คือเดินไม่ได้แล้วนะ เดินไม่ได้เลยเดินแบบ เท้าก็คือแบบจุ่มแล้วพอฝนเริ่มซาฟ้าเนี่ยฟ้าเปิดเหมือนกันเนี่ย
ใช่ อืมเห็นไหม
เราก็ข้ามถนนไปแบบวัดโพ
ใช
สิ่งที่เกิดขึ้นคือ
่
เราพบเจอสระน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่วัด
เดี๋ยวเรา
สระน้ำขนาดใหญ่มาก
จะ
สระน้ำศักดิ์สิทธิ์ในวัดโพซึ่งเราแบบไม่เคยเห็นมาก่อน
อืม
และ
ซึ่งจะสามารถพบเห็นได้ในวันที่ฝนตก
ก็ มีน้ำมนต์หล่นลงมาเท่านั้น แต่น้ำอ่ะไม่ได้แค่หล่นลงมาจากฟ้าแต่น้ำขึ้นมาจากใต้ดินด้วย โอ้ my god และตอนเนี้ยจะเห็นได้ว่าเนี่ยจะมีน้ำมนต์ไหลไปไหลมาตลอดเวลา เรายังไม่รู้ว่าตอนนี้เราจะข้ามลำธารน้ำมนต์ไปได้ครบทุกลำธารหรือเปล่า
อะไรคือการเล่นสำหรับพี่พงษ์เหรอ
การใช้ชีวิตทุกวันเนี้ยก็เหมือนการเล่น เล่นพนันทุกวันอะ
ยังไงยังไงอธิบายเพิ่มได้ไหม
ทุกวันเนี้ยจะออกหัวหรือออกก้อยทำงานวันวันหนึ่งอะ คิดว่าทุกคนน่าจะเป็นเหมือนกัน
เออ ไหนเล่าความ playful living วันนี้สิว่ามาถึงที่นี่ได้อย่างไร
วันนี้นะคะต่อรถเมล์2ต่อ ก
อืม็
มีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมายในป้ายรถเมล์แล้วก็ในรถเมล์นะคะ เราก็ต้องมีความ playful นะคะ เพื่อที่จะมากินเค้ก
นี่
เฮ้ยเธอถ่ายรูปตอน10แล้ว
เธอฉันเนี่ยอ่านวิดีโออยู่แต่ซิปไปก่อน